โอ้โหไม่น่าเฝ้านะครับดูครับโอ้โหดูครับนี่ครับ เอาให้ดูจอธรรมดานะครับอันนี้ไม่ได้เปรียบเทียบยี่ห้อสังเกตนี่คือเชื้อธรรมดามันดูแล้วก็ มันเฉยๆแล้วก็เห็นทั่วไปครับแต่นี่คือ Panoptix นะครับ Panoptix นี่ครับ โอ้โหมันเร้ากว่านะดูที่มันหลั่นล้าอยู่นะครับไม่ยอมกัดอันนี้จอดท่อสมอเฝ้าเลยนี่ ดูครับเดี๋ยวคอยน้ำดูครับมันมีของผมเลยไม่อยากวิ่งไปไหนเลยคืนนี้นี่ครับในนาเป้แสดงอยู่ไม่กัดนี่ครับ แต่อย่างน้อยเรารู้ว่ามันมีตัวครับเราไม่ต้องวิ่งเปลืองมันไปคอยเลยนี่ผมทอดสมอครับห่างกองประมาณ20กว่าเมตรนะครับห่างกอง20เมตรเราดูเชื้อแบบแต่ก่อนมันก็อีกอารมณ์หนึ่งแต่ถ้าดูแบบนี้รู้ไปเลยครับว่ามีของหรือไม่มีของนี่คือพลาสติกในน้ำความลึกที่26เมตรนะครับดูครับ ตอนนี้ผมตัดสีพื้นนะครับสังเกตให้เพื่อจะเห็นง่ายถ้าเกิดไม่ตัดสีพื้นจะเป็นแบบนี้เมื่อไม่ตัดสีพื้นมันจะดูแดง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 มาด้วยปนกันนั้นเราตัดสีพื้นให้มันดูง่ายกว่าเนาะเพราะการบินมันสามารถทำได้นี่ครับดูเลขศูนย์นะครับเลขศูนย์คือตรงท้องเรือนี่ครับด้านท้ายเรือก็มีด้านหน้าเรือก็มีนะครับนี่ครับโอ้โห ไม่เลียมันกันนะเป้ ไม่เลียในเรือเลียที่บ้านใช่ไหมครับ นี่ครับแบบกัดฟันอยู่เลยเพราะว่าเรารู้ว่ามันมีของเนาะ นี่กัดฟันอยู่เลยปกติก็ไม่กินวิ่งแล้วครับแต่นี่แบบน้ำแต่น้ำมันยังแรงซึ่งเราก็ต้องดูเรื่องของลักษณะของคนตกปลาเนาะบางจังหวะบางกองอันนี้น้ำขึ้นนะครับน้ำขึ้น ไปทิศบุรพานะครับ พาไปทางนั้นทีพาไปทางที่ทีนะครับ แต่เราเดี๋ยวผมกะว่าลองคอยน้ำดูนะเผื่อว่าช่วงน้ำบอมันกินบ้างเพราะมันมีของ แต่ถ้าเป็นพี่ๆกลุ่มประมง โดนแน่ครับอยู่แบบนี้แต่อยู่ติดกองนะอาจจะคล้องกองได้นะครับ ไลจุกในฟิชชิงแต่ยังไม่ได้ตัวเลยครับ อุปสรรคเยอะมากรอบนี้ผมคิดว่าเรือผมมันเห็นหน้าเป้แจ้งมาก็น่าจะเป็นตามที่หน้าเป้แจ้งเนาะเพราะว่าสายมันจะมีสายท่อหายใจมันเป็นท่อยางมีท่อเหล็ก มันบาน ปากบานอย่างนี้ปั๊บซึ่งวันนั้นผมล้างเป็นไปได้เลยน้ำเข้า เสียเปล่าๆเลย90 ลิตร แล้วออกมาแบบ ต้องขี่มอเตอร์ไซค์โทรมาวิ่งข้ามอ่าวมา เอามอเตอร์ไซค์ของคนแถวบ้านวิ่งไปซื้อเหยื่อในเมืองอีกกว่าจะออกมานู่นครับหลาน นับนกไปแล้วครับ เดี๋ยวครับมันมีของนี่เดี๋ยวผมก็แสดงตัวนี้มันมีของนี่เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะได้ตกปลาหน้าดินครับเหยื่อปลอมรอบนี้อาจจะไม่ได้เน้นหนักมากนะครับนี่ครับ